มันมีโครงสร้างที่ต้องการใช้อำนาจของทหารเนี่ยมันเป็นที่ครอบคลุม และเป็นที่หวั่นเกรง ของระบอบประชาธิปไตยมาโดยตลอดนี่คือกลุ่มทหารเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่เราจะต้องรื้อโครงสร้างทหารให้ได้ถ้าประเทศไทยไม่รื้อโครงสร้างทหารพวกนี้เนี่ยรับรองไม่มีระบอบประชาธิปไตยแน่นอนเลยนะ ตอนนี้หามามองหม่อมเจ้าเนี่ยภูมิพลเนี่ยได้รับการอุปโลกมาเนี่ยไปเป็นกษัตริย์เนี่ยแล้วก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ แล้วก็เอาภาพว่าเราต้อง ทดแทนบุญคุณแผ่นดินนะแผ่นดินเป็นของกษัตริย์อะไรเงี้ยที่จริง อดีตเนี่ยมันเป็นอดีตเมื่อสมัย 700-800 ปีมันเป็นตามพงศาวดารหรือตามประวัติศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันมาร่ำเรียนกันมานะกษัตริย์นั่นเรื่องของกษัตริย์แต่ไอ้ความรักเนี่ย นะ ของกษัตริย์เนี่ย คือจริงๆผมก็ไม่อยากจะห้ามใครรักนะ คือเรา คุณจะรักนะรักได้นะรักหม่อมเจ้าภูมิพลเนี่ยนะอุปโลกขึ้นมาเป็นอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าแล้วก็เอานะว่ากันมา ตอนนี้ เมื่ออุปโลกกันขึ้นมาแล้วเนี่ย การปกครองในประเทศไทยเนี่ย มันต้องมีระบบการปกครองที่ถูกต้อง มันต้องมีกฎหมายมันต้องมีลักษณะที่เป็นไปตามลักษณะที่ตกลงกันไว้ ต้องไม่มีอำนาจใดอำนาจหนึ่งมาทำลาย การปกครอง เมื่อตกลงว่าจะมีการเลือกตั้ง ก็ต้องให้การเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้น เมื่อการเลือกตั้งเกิดขึ้นผู้บริหารประเทศมาต้องทำให้มันครบกำหนด ในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้จะเป็น4 ปีหรือกี่ปีก็แล้วแต่นี่เขาเรียกว่าเป็นไปตามครรลองของกติกาเป็นไปตามครรลองของสิ่งที่เราตกลงกันไว้ ตอนนี้หันมามองเจ้าที่ทุกคนรักเนี่ย ในหลวงเรารักในหลวงเรารักในหลวงเนี่ย ผมให้รัก ผมไม่ว่ารักอยากรักรักไป เพราะเอิญคนที่พวกคุณรักเนี่ย อำนาจของในหลวงเนี่ยผมจะบอกให้ แกมีอำนาจในการที่จะ ทำให้ทหารเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งแกได้การยึดอำนาจทุกครั้งเนี่ยแกนั่งเฉย จะมีพระปรมาภิไธยไม่มีพระปรมาภิไธยแกนั่งเฉยแสดงว่าแกเห็นดีเห็นงามกับการยึดอำนาจ เหมือนโจรปล้นบ้านแบบนี้ด้วยได้ แกยึดอำนาจผมถามว่าคนที่รักในหลวงเวลานี้ คุณมองไม่เห็นเหรอ ว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ ถามจริงทำไมถึงมองไม่เห็น เพราะอำนาจของในหลวงที่ให้คณะคสช.ทหารพลเอกประยุทธ์มาเนี่ยยึดอำนาจจาก กติกาที่เราตกลงกันไว้เนี่ยมันผิดหลัก ถ้าเราใช้อำนาจตรงนี้ทำให้เป็นหลักเนี่ย มันก็ต้องเขียนเอาไว้สิ ว่าทหารสามารถยึดอำนาจได้แต่เราไม่ได้เขียนเอาไว้นี่มันผิดหลัก ตรงนี้แล้วมันผิดหลักและอำนาจที่ในหลวงใช้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีในหลวงเนี่ยทหารพวกนี้จะกล้ายึดอำนาจไหมก็ไม่กล้ายึดอำนาจ เพราะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้สร้างกองกำลังเสริมมาเพื่อมาชนกับทหารพวกนี้ ถ้าเขารู้ล่วงหน้าว่าทหารพวกนี้จะมีการยึดอำนาจเขาก็สร้างกองทัพขึ้นมาอีกกองทัพหน่วยงานขึ้นมาอีกหน่วยงานเพื่อชนกับทหารพวกนี้มันก็เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นการทำงานของรัฐบาลเนี่ยนะเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจกษัตริย์มาโดยตลอดเพราะคิดว่ากษัตริย์องค์นี้มีทศพิธราชธรรมดีรักประชาชนรักชาติดี แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นการปล้นประชาชนปล้นอำนาจประชาชนต้องถามคนที่รักในหลวงเนี่ยพวกคุณมองอะไรไม่เห็นกันเหรอ ว่าการที่มันผิดปกติมายึดอำนาจทุกครั้งเนี่ยประชาชนมีเสรีภาพไหม ทำอะไรไม่ได้ มีกฎหมายที่เขาเขียนกันขึ้นมาเองมันมีสภาให้เขียนแบบสากลไหม มันเป็นแบบอย่างสากลเมื่อผมจะด่าไอ้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่มันใกล้ชิดกับระบอบการปกครองที่มัน ทันสมัยเนี่ยผมถามว่ามึงรักในหลวงรักในหลวงมึงไม่ยอมเห็นสิ่งผิดปกติมึงเลยเหรอ มันผิดปกติ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผิดหลักสากล การที่เราจะเอา รักษาความมั่นคง การที่เราจะดูแลปกครองมันมีกฎหมายรักษาความมั่นคงมันมีกฎหมายจัดการกับคนทำผิดอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วนะแต่ไม่จัดการแต่คุณก็ไม่จัดการคนทำผิดออกมาคุณก็ปล่อยให้ทำผิดคุณก็ไม่จัดการแสดงว่าคุณมีเจตนาให้มันเกิดขึ้นเพื่อยึดอำนาจในตอนหลัง นี่สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันผิดหลักมันมีการวางแผนวิธีการสกปรกแบบครบวงจร เนี่ยแหละกลุ่มคนที่ทำลายระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทหารพวกนี้ เมื่อมีอาชีพยึดอำนาจทหารพวกนี้มันก็อิงกับสถาบันกษัตริย์เพราะว่าเขามีอำนาจอยู่กับกษัตริย์เหรียญตาเครื่องราชเกียรพรต่างๆที่ติดกันเต็มตัวเนี่ยไปไหนวิ่ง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 สู้ โจรไม่ได้เพราะว่ามันเหรียญมันเต็มตัวไปหมดเพราะไอ้เหรียญพวกนั้นก็คืออำนาจ เหรียญพวกนั้นมันเป็นเรื่อง ชี้ให้เห็นถึงอำนาจว่าจะเดินไปไหนก็ได้นะนี่คนของใกล้ชิดนะคนใกล้ชิดในวังนะคนเข้าออกในวังได้นะมีเส้นนะมึงอย่ายุ่งนะไอ้นี่คือพวกนี้อำนาจทั้งนั้นเลยเพราะใกล้ชิดในวัง เพราะเป็นคนดูแลในวัง เพราะเป็นคนของในวัง คนพวกนี้ไปไหนกลางหมดเข้าอาบอบนวด ไปนอนก็ผู้หญิงก็ฟรีเข้าในบาร์ไปกินเหล้าแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงิน เข้าไปสถานเริงรมย์ต่างๆเที่ยวไม่ต้องจ่ายเงิน พ่อค้านายทุนสังเวยให้พ่อค้านายทุนให้กินฟรีพ่อค้านายผู้หญิงหากินให้เอาฟรีๆคนพวกนี้มันเป็นคนมีอำนาจที่สามารถทำลาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความเลวร้าย เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ประเทศไทยเนี่ย ไม่จัดการกับสถาบันกษัตริย์หรือจัดการกับทหาร ไม่มีระบอบประชาธิปไตยไม่มี อย่าไปลงคะแนนเลย ลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาปฏิวัติอีก ลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดเอาคนมาม็อบอีกลงคะแนนเลือกตั้งไปแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนี้อยู่อย่างนี้ล่ะ ไม่มีทางเด็ดขาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิธีการแก้ปัญหาเนี่ย มันเกิดจากหนึ่ง เราต้องรู้จักว่า ต้นเหตุที่มา ของการใช้อำนาจนั้นมาจากใคร และเราต้องตกลงกับคนคนนั้นว่าตกลงจะเอาไง จะใช้อำนาจอยู่หรือจะไม่ต้องใช้อำนาจเพราะว่าเราต้องการระบอบประชาธิปไตย ถ้าคนคนนั้นต้องการใช้อำนาจก็เปลี่ยนเป็นระบอบราชาธิปไตย แล้วก็ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีซะเองเป็นเองเลยเอาคนของตัวเองมาเป็นเองเลยเอาประยุทธ์มาเป็นเองไม่ต้องไปเลือกตั้ง เอาให้มันทุกอย่างนึง ถ้าเลือกตั้งถ้าให้ประชาชนเลือกแล้วมาล้มล้างอำนาจเขาเนี่ยจะไปเลือกทำไมพอคนเขาคิดสร้างสรรค์คิด ทันสมัย รู้จักสิทธิเสรีภาพก็ไปว่าเขา เป็นคนไม่ดีมั่งล้มเจ้ามั่ง เพราะคิดปกป้องแต่เจ้าตัวเองเพื่อให้เจ้าตัวเองได้อยู่รอดใครคิดต่างใครฉลาด ก็ไปทำร้ายเขาจับเข้าคุกมั่ง เนี่ยนะประเทศไทย เนี่ยนะคนดี ผมจะบอกให้นะระบอบประชาธิปไตย โครงสร้างของระบอบประชาธิปไตยก็คือการให้ครับ ไม่ใช่การเอาไอ้สิ่งที่พวกคุณเอามันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย การให้หมายถึงให้เสรีภาพให้สิทธิประชาชน ให้ประชาชนมีโอกาสให้ประชาชนกินดีอยู่ดี แต่ไอ้ระบอบส้นตีนของพวกคุณที่ระบอบใช้ระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยมันเอาเปรียบประชาชน มันเอาอำนาจไปเฉพาะพวกมันเอง มันเอาผลประโยชน์ไปแล้วให้ประชาชนบอกอยู่แบบพอเพียง มันเอา ที่มีประมุขนะมันเอามันไม่ให้เพราะฉะนั้นมันค้านกับชาวโลกเขาชาวโลกเขาเนี่ยคนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ทำหน้าที่เพื่อประชาชนเพื่อมอบให้สิ่งดีๆให้กับประชาชนมอบความสุขให้กับประชาชนผมถามว่าไอ้คสช.ชุดนี้ ที่มันบอกว่าจะให้คืนความสุขให้ประชาชนเนี่ย มึงเอาชีวิตประชาชนเข้าคุกไปกี่คนละ มึงฆ่าประชาชนที่ถนนอักษะไปกี่ศพ ก่อนที่มึงจะยึดอำนาจเนี่ย มึงเอาความสุขของเขาปิดกั้นเนี่ยเขาเดินทางออกนอกบ้านยามวิกาล มึงปิดกั้นความสุขเอาไปหมดผลประโยชน์ต่างๆเงินในคงคลังเวลานี้มึงไม่ต้องมีสภาอนุมัติไม่งบประมาณมึงเอาไปหมด มึงเอามากันตลอดทั้งชาติเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ตราบใดที่มีสถาบันกษัตริย์กับทหารตรงนี้เนี่ยมันเอาความสุขประชาชนไปหมดมันไม่ได้คืนความสุขประชาชนหรอก ผมจะบอกให้นะ ถ้าตราบใดถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยไอ้คนที่มีจะกินจะใช้แล้วเห็นแก่ตัวนะผมจะบอกแล้วคุณไม่เห็นให้โอกาสคนที่เขาเดือดร้อนนะไม่ให้โอกาสคนที่เขายากจนนะพวกคุณเห็นแก่ตัวที่สุดแล้วก็บอกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า คำว่าอยู่เฉยๆเนี่ยคุณต้องมีรู้จัก ถูกผิดอันไหนผิดอันไหนถูกนี่กรุงเทพผิดคุณต้องบอกว่าผิดไม่ใช่มาบอกว่าถูก กฎหมายต้องเป็นกฎหมายไม่ใช่ปล่อยให้กฎหมายเนี่ย ถูกย่ำยีแล้วก็บอกว่า เอาทหารมายึดอำนาจดีกว่า เพื่อความสงบสุขมันไม่ใช่ความคิดแบบพวกคุณ ประเทศชาติอื่นคนอื่นก็ทำไมไม่คิดแบบพวกคุณไปเรียนมาสิไปศึกษามาดิคนชาติอื่นที่เขาเจริญแล้วเนี่ยใครทำผิดมันเข้าคุกไหมใครทำผิดจะถูกจับไหม คุณปล่อยให้ประเทศชาติเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แล้วคุณจะบอกเอาทหารมายึดอำนาจเถอะ ไม่ใช่มันไม่ใช่การที่ถูกต้องการที่ทหารมายึดอำนาจนั้น มันต้องการเอาผลประโยชน์มันต้องการเอาความสุขมันต้องการเอาอำนาจมันไม่ต้องการให้คนอื่นมีอำนาจไม่ต้องการให้ประชาชนกินดีอยู่ดี นี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นผมถามว่าวันนี้เนี่ย ประเทศไทยมีความจำเป็นไหม ถ้าเกิดในหลวงตายต้องมีในหลวงอีกไหม ทำไมไม่คิดวางแผนใหม่เพื่ออนาคตลูกหลานล่ะ ทำไมไม่คิดกันถึงอนาคตว่าเราจะใช้ระบอบอะไรดี ถ้าขืนมีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้อีก อำนาจอยู่ที่คนคนเดียวอำนาจอยู่ที่เอาทหารมาเป็นทหารของอยู่ในแวดวงทหารแล้วก็ยังเป็นเครือข่ายที่ไปกดขี่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอีก มันไม่มีทางที่เป็นประชาธิปไตยได้หรอก ผมจะบอกให้นะ ผมพูดเนี่ยผมให้พวกคุณคิด เพราะผลประโยชน์มันอยู่ที่พวกคุณ65 ล้านคน ส่วนพวกเราเนี่ยกินดีอยู่ดีอยู่แล้ว พวกคุณต้องเอาไปคิดเอาไปแก้ไขว่าอนาคตลูกหลานคุณเนี่ยจะอยู่กันยังไง ประเทศไทยจะมีการปกครองแบบไหน จะเอาเปรียบกันอย่างนี้ตลอดทุกชาติเหรอพ่อค้านายทุนอิงสถาบันมันจะขายของราคาเท่าไหร่ก็ได้แล้วคนจนไม่ไปหาเหรอ คุณปล่อยให้พ่อค้าขายของเกินราคาคุณปล่อยให้พ่อค้าเนี่ยมีสิทธิ์ทุกอย่างไม่มีเสรีภาพในการค้าเนี่ยคุณเอาผลประโยชน์เนี่ยโฆษณาทีวีของพวกคุณแล้วคุณก็แบ่งผลประโยชน์กันไปส่วนคนอื่นรายได้คนอื่นคุณไม่เปิดโอกาสก็ทำธุรกิจกันบ้าง มันเป็นการ มอบผลประโยชน์ให้กันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสรุปสั้นๆเลยนะฮะก่อนที่จะจบ กันตรงนี้ ก็เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งพอดี หาก ประเทศไทย ต้องการระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแบบสากลแบบอเมริกาเนี่ย ต้องไม่มีสถาบันกษัตริย์ต้องไม่มี แล้วทหารต้องไม่มียุบกองทัพทหารให้ไปเป็นรั้วของชาติข้างนอกทั้งหมดต้องไม่มี ถ้ากษัตริย์อยากเป็นกษัตริย์ เป็นแค่แบบอนุรักษ์เป็นที่ อนุสรณ์แบบกษัตริย์แบบญี่ปุ่นต้องไม่ยุ่งกับการเมืองแต่ตรงนี้ประเทศไทยเนี่ย มันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งใครได้เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยเหมือนเทพเหมือนเทวดามันก็ต้องเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นเครื่องมือหากินในการสร้างอำนาจอีกมันเป็นจุดอ่อนของคนไทยมันไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เจริญแล้วเขาไม่ได้คิดว่าเป็นเทวดาหรอก พอมันคิดเป็นเทวดาเดี๋ยวก็ทูลเชิญเสด็จไปนู่นเพื่อเป็นสิริมงคลทูลเสด็จไปนี่ เป็นสิริมงคลสร้างเหรียญรุ่นนี้เป็นสิริมงคลนี่คนไทยมันคิดกันอย่างนั้นเนี่ย มันก็เป็นจุดอ่อนในการทำมาหารับประทานมันก็เป็นจุดอ่อนในการเสวยอำนาจอีกต่อไป มันยังไงมันก็ต้องไม่มีถ้าตราบใดถ้ามีเนี่ยรับรองว่ามันก็เป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นเนี่ย มันไม่มีวันที่จะมี ระบอบประชาธิปไตยแบบสากลมันไม่มีวันที่จะประชาชนจะกินดีอยู่ดีจะมีสิทธิเสรีภาพเหมือนคนชาติอื่นหรอกรับรองมันเป็นไปไม่ได้นะฮะก็ก่อนจะจบกันนั้นเนี่ยก็ผมทิ้งท้ายไว้เลยว่าตราบใดที่มีสถาบันกษัตริย์ประเทศไทยไม่มีวันที่จะมีระบอบประชาธิปไตยครับเอาเป็นแค่นี้นะครับก็ ขอสวัสดีพี่น้องทุกคน ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับพี่อเนกซานฟรานนะครับ มีเสียงปรบมือกึกก้องนะครับ บอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับ ก็ประชาชนจงเจริญนะครับ ขอบคุณพี่อเนกที่นะครับให้มุมมองในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีรสมีชาติและก็ตรงประเด็นเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเสียงที่เมื่อก่อนนะครับ พี่น้องอาจจะฟังแล้วเอ๊ะมันอะไรยังไงเนี่ยทำไมมันแบบตรงชื่อเกินไปอะไรเงี้ยสู้ๆกันไปนี่เดี๋ยว อย่างนี้ไม่ไหวมั่งอะไรเงี้ยนะครับแหม นะหยาบไปหรือเปล่าตรงไปหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ความจริงคือความจริง
เตือนทหารนิดนึงฮะผมเตือนประยุทธ์นิดนึงนะ
ครับครับ
คุณประยุทธ์ตราบใดที่คุณยัง ยึดอำนาจและก็ไม่ เปิดโอกาสให้ประชาชนบริหารประเทศแต่ยึดอำนาจอย่างเงี้ยผมจะบอกให้ในหลวงอาจจะเสื่อมที่สุด เพราะในหลวงเนี่ยเห็นในหลวงเห็นดีเห็นงามกับคุณทุกอย่างเลยพระองค์เงียบนั่งเงียบเนี่ยแสดงว่าคุณยิ่งทำเหี้ยเนี่ยผมจะบอกนะประยุทธ์นะ
อืม
ในหลวงยิ่งเสื่อม แล้วคนจะไม่เอาในหลวงนะ นี่ผมพูดตรงๆผมพูดแบบใจจริงตรงๆเนี่ยไม่มีอ้อมค้อมคุณยิ่งอยู่นานนะในหลวงยิ่งเสื่อมผมจะบอกให้ ผมพูดให้ประยุทธ์ฟังเลยคนเดียวเลยแล้วผบ.ทบ.ทุกคนเนี่ยคือคุณทำเหี้ยต่อไปนะสถาบันเสื่อมเพราะความเหี้ย ที่คุณทำอยู่ณเวลานี้สถาบันเห็นดีเห็นงามกับพวกคุณผมจะบอกให้ เอาไอ้อย่างเงี้ยผมพูดตรงๆเนี่ย ยิ่งทำเหี้ยยิ่งเสื่อม นะไม่มีใครเขารักหรอก เพราะประชาชนเสียหาย